Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองศูนย์สาม ซี หนึ่งแปดศูนย์ ปี สองพันสาม ครับ สีสันรอบคันสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลยนะครับ หล่อๆเลย แม็ก เอ เอ็ม จี ตรงรุ่นนะครับ ขอบ สิบเจ็ด ยังยังดีครับ ปี สิบเก้า มานี่นะครับ รอบตัวเงาๆ ภาษี หกเจ็ด นะครับ เล่มพร้อมเอกสารครบ รถขับขี่ดีมากนะครับ นุ่มๆ สไตล์ผู้ดีเลยครับ ภายในเบาะหนังสวยสะอาดนะครับ แผงประตูและคอนโซลเป็นลายไม้นะครับ แอร์ออโต้หน้าหลังเย็นๆเลยครับ เกียร์ออโต้พวงมาลัย multi บวก cruise control นะครับ สวยๆเลย กุญแจเบนซ์ตรงรุ่นครับ เปิดท้ายไฟฟ้า ทะเบียนสวยนะครับ วหหกเจ็ดแปดแปด ขายพร้อมทะเบียนเลย ไม่ติไม่ต่อ ให้ทะเบียนที่ไปเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ทรงสวยๆเลย หล่อๆ สายผู้ดี ฟิล์มเขียวรอบคันครับ ตาเครื่องให้ชม ทีเดียวติดนะครับ นิ่มๆ เสียงเครื่องประมาณนี้เลยครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดครับ สี่บาน ปรับมองข้างไฟฟ้าใช้งานได้ พับกระจกมองข้างไฟฟ้าใช้งานได้ รถจะนนทบุรีไซน้อยนะครับหมู่บ้านสวีทโฮมพาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับประมาณนี้เลย หล่อๆครับ สไตล์ผู้ดี